สว่างวะ
เอาเลย
วันนี้นะครับก็จะพามาเที่ยวร้านชาไทยกันนะฮะเป็นร้านน้ำชาที่ คนเนี่ยก็มารวมตัวที่นี่นะสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่มาจะมารวมตัวที่นี่นะยามดึกแล้วก็ที่นี่เนี่ยเปิด
เธอออกมาจากในความฝันเธอทำให้ฉันนั้น
บริการนะครับตั้งแต่เช้าเลยทีเดียว นะฮะแล้วก็ถึง
ออก
ช่วงประมาณเที่ยงคืนนะฮะหรือว่าก่อนเที่ยงคืนประมาณเล็กๆน้อยๆดูบรรยากาศข้างหลังผมนะก็มีสาวๆนะสำหรับหนุ่มๆครับผมที่
ยากที่จะบอกไป ว่าเธอนั้นดีที่สุดตรงไหน พอเธอนั้นฟ้องไปทุกอย่างนั่น
อยากจะหาสาวๆนะที่นี่มีให้คุณได้ดูมากมายเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็สาวๆที่อยากจะดูหนุ่มๆนะฮะ
การ จริงใจ จะเข้าไปพูดว่าฉันเองรักเธอถูกใจ
ที่นี่ก็มีหนุ่มๆหน้าตาดีมานั่งเหมือนกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง
จะเข้าไปพูดว่าฉันเองนั้นจะคลั่งตายก็กลัวว่าเธอมองว่าฉันนั้นพูดเกินไปหรือไม่ อยากให้มั่นใจ
ฉันรักก็คือรัก เพราะรักนั้นคือรัก ให้หลอกว่าไม่รักเธอจะทำได้ยังไง ฉันแพ้ก็คือแพ้ยอมให้เธอตั้งแต่พบเจอกันไม่เท่าไหร่ แต่สวัสดีมากมาย
สำหรับนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศภายในนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศสำหรับชาไทยนะฮะที่ขึ้นชื่อเลยสำหรับเด็กวัยรุ่นของสงขลานะฮะก็บรรยากาศก็เป็นไฟส้มๆสลัวๆนะฮะ แล้วก็อยากบอกก่อนเลยว่าสำหรับที่นี่นะฮะที่วัยรุ่นเขาบอกขึ้นชื่อมากคงจะเป็น อ่าเป็นชาไทยนะชาเย็น เพราะว่าที่นี่เนี่ยยอดขายชาเย็นเนี่ยเยอะกว่า น้ำอื่นๆนะฮะรองลงมาก็อาจจะเป็นโอวัลตินอย่างเงี้ยฮะก็เป็นโกโก้รองลงมาครับสำหรับบรรยากาศภายในนะฮะก็มี ความ ถือว่ามัน บรรยากาศที่น่านั่งมากนะครับมีไฟสลัวๆแล้วก็มีพัดลมมีเพลงให้ฟังนะฮะแล้วก็บริการของพี่ๆเขาเนี่ยก็ดีมากเลยทีเดียวครับผม สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่อยากจะมากินชาไทยครับผมก็ขอเชิญชวนมานะที่นี่ก็ราคาไม่ได้แพงนะฮะแล้วก็มีรสชาติที่พูดได้ว่าอร่อยเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าถ้าไม่อร่อยจริงๆเนี่ยก็ไม่ทำให้วัยรุ่นในสงขลาเนี่ยติดที่นี่ได้มากมายแบบงอมแงมเลยนะไม่ว่าจะไปไหนจะเช้าจะค่ำจะบ่ายนะฮะไม่ว่าจะนัดเพื่อนคุยงานนั่งเล่นแซวสาวนะฮะก็นัดมาที่นี่นะฮะเพราะว่าที่นี่เนี่ยพูดได้ว่าครบทุกอย่างเลยทีเดียวครับผม
ฉันรักก็คือรักเพราะรักนั้นคือรัก ให้หลอกว่าไม่รักเธอจะทำได้ยังไง ฉันแพ้
ก็คือแพ้ยอมให้เธอตั้งแต่พบเจอกันไม่เท่าไร หมดทั้งหัวใจ
ฉันรักก็คือรักเพราะรักนั้นคือรัก
รัก นั้นคือ
ให้หลอกว่าไม่รักเธอจะทำได้ยังไง
มาถึงมุมนี้บ้างนะฮะก็เป็นมุมด้านหลังของร้านร้านพี่เขาเนี่ยที่เขากำลัง
เจอกัน
ปรุงแต่งนะฮะความอร่อยของน้ำอยู่ครับผม
ทั้งหัวใจ
ตรงนี้ก็เป็นที่เสิร์ฟนะฮะแล้วก็
เป็นของเธอ
ร้านมีการทำน้ำอยู่นี้ด้วยครับผมแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็อยากจะฝากไว้อีกครั้งหนึ่งเวลาไม่รู้ไปไหนนะฮะก็ที่นี่ก็เป็นที่ที่พวกเราเจอกันนะฮะก็ถ้าอยากเจอกับพวกเราก็มาเจอกันที่นี่ได้ครับผม สำหรับวันนี้นะฮะกับผมนาย Titipong P ครับผม Titipong P พลปัญญานนท์นะฮะ ก็ขอต้องเอ่ยคำว่า ลาทุกคนไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยยอดไลค์ของเราเยอะเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปที่อื่นในจังหวัดสงขลานะฮะก็มีอีกหลายที่เลยทีเดียว ถ้าอยากจะรู้ก็กดไลค์ให้เราครับ ขอบคุณครับ
เหมือนเธอออกมาจากในความฝันเธอทำให้ฉันนั้นพูดไม่ออก ยากที่จะบอกไป ว่าเธอนั้นดีที่สุดตรงไหนก็เธอนั้น